นี่ก็มีลูกระกำเชื่อมแช่อิ่มให้ชมกันอีกโอ้โหของอร่อยครับเนี่ยโอ้โหน้ำนี่หอมอร่อยมากเลยทั้งหอมทั้งหวานนะอร่อยโอ้โหหอมหวานมาแล้วก็เค็มนิดๆเนี่ยโอ้โห ชื่นใจมากเลย ครับ ชื่นใจมากโอ้โหนี่มาชมกันดูนี่ครับ น้ำลูกระกำเชื่อมนะเชื่อมแช่อิ่มครับนะ ไม่เอาช้อมจิ้มแล้วก็ดองไว้คืนหนึ่ง นะดองไว้คืนหนึ่งดองเกลือไว้คืนแล้วก็ มาเคี่ยวน้ำตาลนะ แล้วก็ลูกระกำใส่นะลูกระกำที่ดองไว้นะโอ้แช่อิ่มครับแช่อิ่มน้ำเชื่อมนะโอ้น้ำเชื่อมหวานๆนะนี่โอ้สุดยอดเนี่ย โอ้อร่อยเดี๋ยวเรา เนี่ย แล้วช่วงนี้เนี่ย อืมอืม อืม ทั้งหอมทั้งหวานครับ สุดยอดลูกระกำครับ ลูกระกำเชื่อมลูกระกำแช่อิ่มโอ้โหสุดยอดครับนะแล้วแต่ใส่หวานนิดหน่อยก็ยังดีนี่เพิ่งทำครับนะ โอ้สุดยอดนะมากินด้วยกันที่ KohSamui ครับโอ้โหอร่อยนะกินแล้วสดชื่นเลยนะจะใส่น้ำแข็งไปด้วยแล้วโอ้สุดยอดยิ่งสุดยอดหนักเลยโอ้โหเยี่ยมมากๆโอ้บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีครับนะ ที่สวนมะพร้าวชาวสมุยเหมือนเดิมเนี่ย มาตัดแต่งตรงโน้นไปนะใกล้เสร็จแล้วเองเหลืออีกหน่อยไปเจออีกแล้วไปเจอลูกระกำอีกแล้วโอ้ตรงโน้นซ่อนอยู่ตรงโน้นนะเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวพาไปชมก่อนเดี๋ยวมาค่อยมากินนะมาปิดฝาไว้ก่อนปิดฝาไว้ก่อนโอ้โอ้อร่อยเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดนี่บรรยากาศเนี่ยนะอาเซียอยู่นั่นอาเซียกอไฟอยู่นั่นนะไม่มียุงครับนะอาเซียนุใส่ขาสั้นแล้วนะใส่แขนสั้นใส่ขาสั้นแล้วไม่ต้องไม่มียุงเลยนะพักผ่อนแล้วก็แต่งสวนไปเรื่อยนะแต่งไปทั่วนะบรรยากาศดีมากครับนะยังไงก็มาเที่ยวชมกันมาพักผ่อนนะ มาพักผ่อนKohSamuiตั้งแคมป์แน่นนะโอ้นั่นทางโน้นก็ตัดหญ้าเนี่ยทางโน้นมีสวนมีทุเรียนนะเมื่อวานนี้เขาตัดทุเรียนนะโอ้ ใช่ไหมอุดหนุนในสวนได้มาอุดหนุนในสวนได้เลยนะ โอ้บรรยากาศดีมาก ครับ เดี๋ยวเราไปชมลูกระกำอยู่ในธรรมชาติอีกสองพวง อีกสองพวงไปเจอเพิ่งไปเจอเมื่อกี้โอ้โห ถางนี่มาทิ้งเอาเครื่องมือไว้มีขวานมีอะไรเยอะนะแต่เราทางนะ แล้วจะใช้อะไรก็มาหยิบเอาไปนะโอ้เยี่ยมเลยนี่ครับไม้ผงไม้ไผ่ก็ล้มเดี๋ยวค่อยมาตัดทีหลังครับนะ ล้มไว้ก่อนครับเนี่ยโอ้โหนนต้น ต้นใหญ่ ล้มต้นใหญ่ลงมาเลยโอ้โหนี่ ครับโอ้โห โอ้โหแจ๋วเลยใช้เลื่อยนี้นะ ใช้เลื่อยนี้กับขวานนะเนี่ย โอ้ไม้นี่สวยครับไม้นี้ ไม้นี่มีแก่นได้มีแก่นนะ มีแก่นได้มีแก่นนะแก่นสีดำโอ้สวย นี่ นี่ครับนะโอ้โหนี่ครับ นะค่อยๆทำไปค่อยๆถางนะค่อยๆค่อยๆตัดแต่งไปนะโอ้โหกอนี้สวยกอไผ่นี้โอ้ยังไม่มีใครตัดเลยโอ้โหเดี๋ยวนะนะ นะนี่เพิ่งถางเข้าไปนะนน เอาลงมาได้สองลำนะนะไม้ไผ่สีสุกนะไม้ไผ่สีสุกครับ นะ นี่ครับ โอ้โหมาเที่ยวมาพักผ่อนครับ นะมาตัดไม้ไผ่มาตัดไม้กันสนุกสนุกโอ้โหในสวนนะเอาไปทำประโยชน์ครับนะเอาไปทำร้านค้าได้ครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศดีมาก นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ลงมาสองลำไม้ไผ่สีสุกสวยๆครับนี่ นี่ครับโอ้โหยาวไปนู่นยาวปี๊ดเลยโอ้โหสวย ลำสวยๆแล้วสีสวยเลย สีสวยเลยสีสุกเลย นะ สีสุกชื่อดีชื่อมันมงคลครับ ไม้ไผ่มงคลครับ ไม้ไผ่สีสุกครับนะ นะบรรยากาศดีมาก นี่ต้นมังคุดครับต้นมังคุด เดี๋ยวก็ได้กินมังคุดนะโอ้มาเที่ยวพักผ่อนก็ได้กินมังคุดนะถ้าออกลูกนะถ้าออกลูกนะโอ้ ตอนนี้ยังไม่ออกลูกครับนี่ครับนี่ครับออกเจ้าปลาทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่มาเจอตรงนี้อีก โอ้เดี๋ยวไปดองเหมือนเดิมนี่ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่จะลูกระกำเนี่ยนู่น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  ต้องเอาเครื่องมือมาก่อนนะมาตัดเนี่ยมันหนีบอยู่ไหม กิ่งมันหนีบอยู่เนี่ยต้องเอาเลื่อยมาเลื่อยเนี่ยค่อยเลื่อย นี่นี่โอ้ไม่ใช่ง่ายนะครับเอายากนะนั่นอยู่ตรงนู้น ไอ้ลูกสวยๆมันหนีบอยู่กิ่งมันหนีบอยู่มันซ่อนอยู่นะมันซ่อนอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยนู่นนู่นนู่น ก้านไปอยู่นู่นไปอยู่ต้นโน้นแต่ลูกมันอยู่ต้นนี้โอ้นั่นอยู่เป็นของต้นโน้นนะนู่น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 เห็นไหมมันเลื้อยมาได้มันเลื้อยมาได้นู่นนู่นเห็นไหมนี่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 พวงโอ้โหเยอะแยะเลย กะทิดองกินกันโอ้เต็มที่เลยนะโอ้เยี่ยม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 มากโอ้ ของอร่อยครับของอร่อยนี่นี่ก็ดูดูดู ดูก้านมันก้านของพวงมันเนี่ยมันเพิ่งออกมาจากต้นเนาะโอ้เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ลงมานี่นะไม่จะหาง่ายๆนะมันอยู่ตามธรรมชาตินะถ้าโชว์อยู่มันไม่ค่อยออกครับนะ นู่นนู่นขนาดดูต้นมะพร้าวดูต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวที่ มันสามารถปรับปรุงตัวไปตามธรรมชาติเนี่ยโอ้เลื้อยนี่ไปนู่นเลื้อยไปนู่น แล้วก็เลื้อยมานี่โอ้แล้วก็ยังจะขึ้นไปข้างบนนู่นอีกโอ้โหเมื่อวานมันมีต้นเตยอยู่นู่นค้ำมันอยู่ค้ำอยู่ตรงกลางนั้นนะเอาลงไปแล้วครับนะ นะโอ้เยี่ยมมากๆเลยนะมายังไงมาเที่ยวชมดูชมธรรมชาติเลยนะนะมาพักผ่อนกลางเต็นท์เลยชมธรรมชาติโอ้โหเยี่ยมมากๆนะสวยครับสวยสวยสวยเยี่ยมมากนะแล้วก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนนะนะโอเคครับเยี่ยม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 บรรยากาศดีมากครับสุดยอดนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะใกล้ๆแวะมาเที่ยวชมมากางเต็นท์พักผ่อนได้นะมาเที่ยวKohSamuiแล้วก็แวะมาเที่ยวชมสวนได้นะโอเคครับเยี่ยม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 นะสุดยอดครับนะ นะบรรยากาศดีมาก โอ้ ดูต้นมะพร้าวนี่โอ้สุดยอดเลย สวยบรรยากาศดีมาก เนาะ โอ้ลูกมะพร้าวดกครับลูกดกครับมะพร้าวลูกดกลูกใหญ่ด้วย นะเมื่อกี้อยากกินมะพร้าวอ่อนก็สอยได้ครับสอยมากินมีไม้เลยไม้ไผ่บางนี่นะเอา หัวเกี่ยวไว้แล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็เกี่ยวลงมาได้เลย นะโอเคนะแค่ว่ามาเที่ยวชมได้มาพักผ่อนนะโอ้สวยมากนะบรรยากาศดีมาก นะโอเคครับนะ สวยครับ โอ้โห นะ เยอะมากนะโอเคครับ สวยครับ ตาเอ็นสวนในบรรยากาศ แล้วอากาศสวนเนี่ย โอเคครับ